สวัสดีครับอยู่ช่อง Ad B&T นะครับแล้วก็เพจรถบรรทุกแต่งแห่งประเทศไทยนะครับผมนี่นะฮะวันนี้เราอยู่กันที่อู่ ส.สมบัติราชบุรีนะฮะ จากคลิปที่แล้วไม่รู้ลงหรือยังนะครับ ที่เราถ่ายนุ่งคอเกษตรมา เนี่ยฮะก็เรากันเกริ่นไว้ในคลิปแรกคลิปที่แล้วแล้วว่าเราจะพามาชมคันนี้ครับ สามหกศูนย์ทีมงานโกไข่นะครับปั๊มคนใต้ป้ายโกไข่ คันใหม่ล่าสุดครับจากอู่ ส.สมบัติคันนี้ก็มาในโทนสีฟ้าน้ำทะเลเนาะ ใช่เปล่าออกฟ้าเข้มๆอะครับ เข้มๆอ่าจะมาในโทนสี สีพื้นที่เราเห็นเนาะจะเป็นแลบลายสีเหลืองนะครับ แลบลายสีเหลืองแล้วก็ตัดด้วยดำสามสีเนี่ย ส่วนกระบะก็จะเป็นสีขาวพื้นอีกก็ถ้าจดทะเบียนนั้นจะเป็นน่าจะเป็นอยู่ประมาณ สี่สีเปล่าน่าจะสี่สีนะครับน่าจะจดทะเบียนสี่สี นี่ฮะมาชมกันทีละส่วนทีละส่วนนะครับว่า แต่ละ ของแต่งแต่ละอย่างนะฮะหรือว่าจะเป็นรายละเอียดแต่ละจุดเป็นยังไงนะครับ ก็อธิบายกันตามเนื้อผ้าเลยนะครับ ในคันนี้ครับว่าจะเป็นรหัส fxz สามหกศูนย์ นะครับเครื่องยนต์รหัส หก ยู แซด หนึ่ง สามร้อยหกสิบแรงม้านะครับก็จะเป็นบล็อกที่ ยอดนิยมนะครับล็อกกี้บ้านเราหลายคันหรือเดก้าบ้านเราหลายคันก็นิยมใช้รุ่นนี้กันนะครับ ก็แต่งค่อนข้างเต็มเลยนะฮะแถวไทยสไตล์ประมาณนี้นะครับ บังฝุ่นนะฮะ โอ้ เยี่ยมเลย คันนี้ออกไม่มากครับออกพอประมาณ ถือว่าไม่มากนะเนี่ย ออกกำลังสวยงาม ดูตัวแม่กันนะครับตัวแม่กันชนยื่นนะครับ ไทยสไตล์ยิงหมด กันชนเพ้นยื่น สปอตไลท์ครับ ขาจับสปอตไลท์ น่าจะเป็นงานของร้านน้าสมชายเปล่า น่าจะใช่นะครับ น่าจะเป็นร้าน งานของร้านน้าสมชาย กระจังหน้าฮะนี่กระจังหน้าตัวใหม่จะเป็นซี่โครเมียมจากโรงงานเลยนะครับนี่ดูดูรถจากโรงงานนะฮะนี่ฮะซี่เขาจะมาเป็นงี้เลย เป็นโครเมียมมาให้เลยฮะสีโครมมาให้ กระจกครับนี่ฮะกระจก อ่ากระจกสวยเรียงน้ำแน่นเลยฮะ ขากระจกเลด โครเมียมนะฮะชุบโครเมียมกันแบบเงาเลย น่าจะเป็นกระจกเดิมฝาครอบโครเมียมนะฮะ แล้วก็ข้างบนนะฮะ ข้างบนนี่มีคาดสองแถวนะครับต่อได้คาดสองแถว แล้วก็อันบนจะเป็นไฟราวหลังคาป้ายแล้วก็ป้ายโกไข่ อันนี้ก็จะเป็นกระจกมองข้างด้านซ้ายนะครับ เสาอากาศทุกคนเนาะอันนี้จะเป็นเสาอากาศเป็นเสาอากาศแต่งนะครับคนของแต่ง หลายคนเห็นอยู่ถามว่าไอเนี้ยเสาอันเนี้ยมีเพื่ออะไรนะครับคือมันเป็นของแต่งไว้ทุกคน เป็นของแต่งแล้วก็ข้างบนจะมีริบบิ้นนะฮะริบบิ้นสีชมพู ริบบิ้นนี้ก็รู้สึกว่าจะหาได้ที่ร้านขายของแต่งรถบรรทุกนะครับจะมีขายอยู่เป็นม้วนๆ ต่อมาก็นี่ครับล้อชุบโครเมียมนะครับ ล้อกระทะชุบกระทะเหล็ก อันนี้เป็นกระทะเหล็กชุบโครเมียม นะครับ ก็จะเป็นดุมสิบน็อต ดุมสีฟ้าน้ำทะเลนะฮะแล้วก็ฝาครอบตรงนี้ ก็จะเป็นโครเมียม งานด้านข้างนะครับงานสแตนเลสเบ้าบันไดสแตนเลส นี่ฮะเลี่ยมด้านข้างกันโอ้โหเงามากๆสวยงาม ไทยสไตล์ครับประมาณนี้ บันไดครับผมนี่ฮะ อันนี้จะเป็นบันไดสแตนเลสนะครับ บันไดสแตนเลส ใช้งานได้จริงครับสวยงาม ใช้ได้จริงแน่นอนครับ ต่อมาตรงกระบะนะครับผมตรงกระบะก็จะเป็นสเปคแข็งแรงนะครับแข็งแรงแรงเลย แข็งแรงมากนะฮะ ดูกระดูกเอาเองนะฮะ นี่ฮะดูกระดูกก็รู้เลย แข็งแรงมากครับ แล้วก็อันนี้ท่อไอเสีย จะเป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับ หม้อก๋วยเตี๋ยวเจ็ดปาก ปลายออกเจ็ดปากนะครับ ก็จะอ่า ลั่นๆหน่อยยิ่ง remap นะที่ท่ออย่างเงี้ย รถหนักอ่ะบอกเลยลั่นมากครับเสียงมันแน่นแบบโอ้โหมันแน่นแบบแน่นมากอ่ะ ยิ่ง remap แล้วสิ่งเสียงแน่นครับรถ remap แล้ว อันนี้คอท่อแต่เลขเขาก็ เออน่าจะท่านท่านน่าสนใจไปไม่มั่นใจ น่าจะทำออกมาถึงประมาณถึงคอเลย คอแต่คอแต่เลสเนี่ย ล้อหลังก็จะเป็น ดุมและเพลาข้างสีฟ้าทำเลฮะแล้วก็ กระทะโครเมียม อ๋อนี่ยางยางเดิมนะยางเดิมเป็นอีโคเปีย โอ้โห อันนี้ก็บังฝุ่นท้องช้างข้างหลังนะฮะ บังฝุ่นท้องช้างข้างหลัง ไฟท้ายกรอบเลสแล้วก็มี ตัวครอบไฟท้ายด้วย แผงข้างอลูมิเนียมนะครับ กระบะแผงข้างอลูมิเนียมปิดทึบด้วย พื้นเหล็กฝาท้ายเหล็กนะครับ ต่อมาตัวลูกมาทุกคนเนาะตัวลูก มาชมตัวลูกกัน ตัวลูกก็เป็นกระทะชุบโครเมียมนะฮะ เหมือนกันเลย กากันมอไซค์ครับตัวลูก แล้วก็อันนี้จะเป็น หลังเครื่องมือสแตนเลสนะครับ อันนี้ก็บังโคลนสแตนเลส บังโคลนซุปเปอร์สแตนเลสนะครับ มียิงหมุดประดับด้านข้างด้วย สวยงามนี่ฮะยิงบังฝุ่นท้าย บังฝุ่นท้ายก็จะมาในทรงนี้นะครับ บางบาง คนเขาก็ชอบแบบตรงๆนะบางคนเขาก็ชอบทรงนี้แล้วแต่ความชอบกันไป แล้วแต่การใช้งานเนาะ อันนี้ก็ ยกทีเดียวจบนะครับยกแขวนปุ๊บมันมีตะขอแขวนอยู่อะ อ๋อหาตะขอก่อน ไม่เห็นตะขอ เอาแขวนยังไงวะ อ่ะนี่นะ ประมาณนี้ ขออภัยเรื่องเสียงนะครับเสียงอาจจะดังนิดนึง เพราะว่าช่างกำลังทำงานปฏิบัติงานหน้าที่กันอยู่ ออกกันไปแล้วฮะ ชุดนี้ชุดข้อเกษตร รถวิ่งพลาสติกนะครับ เตาชมพู หล่อจริงเว้ย สวยมากครับ ใหม่ๆอะไรก็สวยงามฮะ ทีนี้ก็ต้องดู ถ้าเกิดว่าตอนใช้งานเนี่ยดูแลดียังไงก็สวยตลอดกาล นี่เห็นเต็มๆนะครับ หล่อเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ ด้านซ้ายมุมเคลียร์แล้ว มาดูด้านซ้ายกันต่อโอ้โหนี่หม้อครับผม หม้อเนี่ย อันนี้ไม่ใช่เรียกว่าท่อแล้วครับเรียกว่าท่อ อันนี้ไม่ใช่ท่อธรรมดาแล้วมันต้องเรียกยาวแล้ว ท่อ ถ้าสงสัยว่ามันระบายน้ำได้ไงนะฮะหรือฝนตกน้ำไม่ขังไม่น้ำไม่เข้าท่อหรอมันเข้าครับแต่ว่ามันมีรูออกตรงนี้ มีรูระบาย อันนี้คอตเลตโอ้เนี่ยฮะคอตเลตออกมาเชื่อมกับท่อฝั่งนู้น ประมาณนี้ หัวลาก มาดูลายเพ้นท์ตรงหลังกระบะกันนะครับนี่นะฮะ แลนด์มาร์คของบุรีรัมย์เลยนะ สนามช้างอารีนาฮะ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด โกไข่นี่ฮะรถบุรีรัมย์ฮะ ลาย paint ก็ของดีของจังหวัดเนาะ โอ้โห สวยงามจริง ตรงตัวแม่ก็มีนะครับ มาดูตรงตัวแม่กัน อ่าอันนี้อันนี้ก็จะเป็นโลโก้ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด อันนี้ก็ตัวแม่ยกสูงไว้มากเลยเลยมองเห็นยังไม่ชัดนะครับ ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะ คลิปพาชมอ่าสามหกศูนย์นะครับ fxz สามหกศูนย์ ของทีมงานโกไข่นะฮะป้ายโกไข่ปั๊มคนใต้ ถ้าชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ